วันนี้ระวังมือที่หัวใจของเราเล่าอธิษฐานตามข้าพเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์เสด็จเข้ามา ครอบครองในหัวใจนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ เราขอทำลายป้อมปราการ แห่งความคิดเหตุผลจอมปลอม ทุกสิ่ง ที่อยู่ในความคิด อยู่ในอารมณ์ อยู่ในความรู้สึก อยู่ในหัวใจ สิ่งใดก็ตาม ที่เป็นความขุ่นมัว สิ่งใดก็ตาม ที่เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เป็นการโต้แย้งที่ไม่ถูกต้อง เป็นจินตนาการที่ไม่ถูกต้อง เราขอพูดกับสิ่งเหล่านั้นว่า ฤทธิ์อำนาจของเจ้า เสื่อมสลายแล้ว บัดนี้เราขอรับความคิดใหม่ การสำแดงใหม่ ที่เป็นมาจากพระเจ้า เข้ามาแทนที่ เราต้องการเดินติดตามพระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ และติดตามแผนการของพระองค์ ติดตามความคิดของพระองค์ และดำเนินตามแผนการของพระองค์ และเลียนแบบการกระทำของพระองค์ เราอยากจะพูดเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงพูด เราอยากจะทำเหมือนอย่างที่พระองค์ทำ เราอยากจะสื่อสาร หรือสำแดงความรักเหมือนอย่างที่พระองค์สื่อสารและสำแดง ขอพระองค์ได้แตะต้องจิตใจของเราทั้งหลายในวันนี้ และเปลี่ยนแปลงหัวใจของเรา เป็นใจใหม่เหมือนอย่างใจของพระองค์ เป็นประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้จักกับพระองค์ พระยามสุดของพระเจ้า เราทั้งหลายอธิษฐานว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้หัวใจนี้ เป็นลานลงจอดของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าตลอดเวลา และขอปิดประตู และขอปิดลานบินนี้ จากการลงจอดของผีมารซาตาน ความคิดเหตุผลจอมปลอมที่ไม่ได้เป็นมาจากพระเจ้า เราไม่อนุญาตให้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตอีกต่อไป บัดนี้เราขอนบนอบตัวเราเอง ต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิง ขอพระองค์ใหญ่ขึ้นในชีวิตของลูก และขอพระองค์รับการยกชูขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ขอพระองค์ได้รับเกียรติเหนือทุกสิ่ง และนับตั้งแต่วันบัดนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป เราจะมีประสบการณ์ในระดับใหม่ ในการรับการเปิดเผย รับการสำแดงจากพระองค์ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระเจ้าให้มิติในการรับรู้ฝ่ายวิญญาณกับพระองค์ ไหลลื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ให้การรับรู้ในการเปิดเผยสำแดง ไวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เราจึงขอบคุณพระเจ้าและขอประทับตราทุกสิ่งนี้ไว้ ในพระนามที่เราเชื่อ นั่นคือพระนามของพระเยซูเจ้า อาเมน อาเมน